บทที่2เข้าใจแต่ไม่ยอมรับ ผมไม่ใช่คนแรกสินะ <laughs> ใช่ วันละหลายสิบคนเลย แล้วทำไมยังทำอยู่อีก หลายแสนปีก่อน สมัยที่เราอยู่เท่านาย แบบว่ารวมทุกชาติภพนะ ตอนนั้นไม่มีการศึกษาภาคบังคับนี่หรอก คุณเป็นคนเริ่มจริงๆ ใช่ พวกเราเคยคิดว่าโลกแห่งความเป็นอมตะที่มีทรัพยากรไม่อั้น ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความไม่รู้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ โลกแบบนั้นจะทำให้ทุกคนพอใจและมีความสุขกับชีวิต และมาช่วยกันพัฒนาต่อบนสวนสวรรค์แห่งนี้ มันไม่ได้ผลเหรอ ไม่ ไม่เลยล่ะ วุฒิภาวะเราไม่ได้สูงตามเทคโนโลยีหรอกนะ ยิ่งเครื่องมือเราก้าวหน้า การได้ครอบงำชีวิตอื่นมันก็ล่อใจจนห้ามไม่อยู่ ยุคที่ความอดอยาก ไม่ใช่ข้ออ้างของการขึ้นสู่อำนาจ ผู้คนก็หาเหตุผลใหม่ฆ่ากันเองอยู่ดี สงครามที่รุนแรงที่สุดปะทุขึ้น และนั่นแหละจุดเริ่มต้นที่ทำให้สวรรค์ล่มสลาย ยากมากนะ เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่กลับมาได้ขนาดนี้ แล้ว มันกลับมาได้ยังไง ครับ ก็แค่แพ้ภัยตัวเอง ความรุนแรงมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้ว ระบบที่เคยแข็งแกร่งผุพัง เพราะความแคลงใจกันเอง ล้มคลืนลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่หลายสิบครั้งในหลายร้อยปี ผู้คนติดอยู่ในความกลัว ไม่มีใครฝันถึงอนาคต เพราะผู้ล่าคนใหม่โผล่ออกมาได้ตลอด เราได้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์บ่อยจนชินตา สมดุลที่เปราะบางระหว่างการเอาตัวรอดกับความเมตตา ไม่มีอะไรการันตีว่าความดีงามที่อบอุ้มกันมา อาจถูกทำลายในพริบตาด้วยความข่าวของคนอีกกลุ่ม แต่ในที่สุดก็ผ่านมาได้ พวกเขาทำสำเร็จสินะ พวกเราทำสำเร็จ เราเปิดระบบ AI ที่ทรงอานุภาพที่สุดกลับมาอยู่ฝ่ายเราได้ เราจับกลุ่มบรรดาหัวหน้ากลุ่มและลัทธิหัวรุนแรงได้หมด เราตั้งสภาขึ้นมา ตกลงกันว่าทำยังไงกับพวกเขา ประหารดีไหม หรือจำคุกตลอดไป ในโลกวิทยาการที่ไม่มีวันตายแบบนี้ ก็เลยให้เข้าการศึกษาภาคบังคับสินะครับ ใช่ ตอนนั้นยังไม่เรียกว่าการศึกษาภาคบังคับ มันเป็นโทษที่ร้ายแรง ไม่มีใครอยากไป นายก็รู้ว่าทำไม ฮะ ชีวิตแบบนั้นใครจะอยากไป ใช่ หลายคนบอกในตอนแรกว่าโทษแบบนี้รุนแรงไปไหม แม้แต่กับพวกนักโทษ แต่สภาเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นว่าดีที่สุดแล้ว แล้วมัน กลายเป็นการศึกษาภาคบังคับได้ยังไงครับ เพราะถึงแม้จะเข้าสู่ยุคฟื้นฟู ก็ยังมีเหตุการณ์กับต้นตอที่นำไปสู่สงครามได้อีกยังไงล่ะ จริงเหรอครับ ได้ยังไงอ่ะ คนที่มีแนวคิดรื้อทำลายเพื่อขึ้นสู่อำนาจ คนที่อยากครอบงำผู้คน คนหัวรุนแรง แฝงตัวอยู่ที่ไหนบ้าง ไม่มีทางรู้ได้เลย อีกอย่างคนเกิดใหม่ทุกวัน นิสัยที่นำไปสู่การวิปริต สับสน และตกต่ำลงซึ่งความเป็นมนุษย์น่ะ หากไม่คิดได้เองหรือตื่นรู้ได้เอง ก็ไม่มีใครไปสั่งสอนหรือบอกให้เปลี่ยนแปลงได้ นายก็รู้ใช่ไหม ก็จริงครับ ถึงจะไม่อยากยอมรับ ภาวะนั่นจะทำงานเสถียร ก็ต่อเมื่อยีนตัวหนึ่งทำงานเต็มระบบ เราเรียกมันว่ายีนแห่งการตื่นรู้ นายรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันไม่ใช่แค่การเป็นคนดี แต่มันคือการที่จิตสำนึกของนายแยกออก เห็นกงจักรเป็นกงจักรจริงๆ เห็นความเกลียดชังเป็นสารเคมีที่ต้องจัดการ ปล่อยออกมาแต่ความโลภที่สร้างสรรค์ มีสติพอจะไม่ก่อความโลภที่ทำลายล้าง รู้ตัวว่าเมื่อไหร่ควรลุกเมื่อไหร่ควรวาง รู้วิธีอยู่กับคนอื่นในเกมที่ไม่มีวันจบแบบนี้ โดยไม่ทำให้อารยธรรมล่มสลายอีก นั่นแหละคือบทเรียนที่โหดหินที่สุด ซึ่งมีแต่มิติจำลองแห่งความขาดแคลนเท่านั้นที่สอนนายได้ คุณก็เลยเสนอให้ทำกับทุกคนที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสินะ ทุกคนรวมถึงคนที่เกิดแล้วด้วย มันจะมีแค่บางคนที่ขัดเกลาตัวเองจนผ่านเกณฑ์แต่แรก แม้แต่ผมเองก็ต้องเข้าสู่ระบบเหมือนกัน ในโลกที่ทุกคนเป็นอมตะ การตายซ้ำตายซากรวมเวลาสักพันปี มันไม่ได้มากอะไรหรอกนะ มันคุ้มค่าจริงๆเหรอครับ ถ้าไม่คุ้มคงไม่ทำต่อมาขนาดนี้หรอก ผมก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี ผมรู้สึกว่าการที่ต่อยคุณไปมาสมควรแล้ว แต่ในเมื่อเจตนาคุณเป็นแบบนั้น ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมทาชิโอะยินดีที่รู้จักอีกรอบนะ ผมเนส ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ไม่ยินดีสินะ ยังก่อนครับ แต่ถ้าผมได้เห็นโลกที่มันเป็นผลผลิตที่คุ้มค่าอย่างที่คุณว่าจริงๆ ผมจะยิ่งกว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณ แต่จากนี้ถ้ามีอะไรก็ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ เฮ้อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว